อืม
อุ้ยอะไร <laughs> บอกให้บอกดูด้วยน่ะเดี๋ยวจะตี
ตอนนี้น้ำตาลมาซื้อส้มตำ ร้าน อ่า ซาเล้งเนาะ แต่จะบอกว่าส้มตำร้านนี้อร่อยมากๆเลยขายอยู่หน้า ปั๊มน้ำมันบ้านเลิศอรุณ ตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ก็มาเป็นขาประจำแล้วล่ะเพราะว่า ถูกใจ รสชาติเนี่ยได้เลย ดูดูหน้าตาแม่ค้าอิ่มเอิบเนี่ย อ่ะถ้าถูกใจให้ฟรีแถมแล้วแถมอีกนี่เรื่องจริงนะ นี่เป็นเรื่องจริง
ทำดี
นี่ สะอาดสะอ้านดูซะก่อน มือโปรเลยนะคะเนี่ย ครกละยี่สิบ หาไม่ได้กินอีกละมีที่นี่ที่เดียวบ้านเลิศอรุณ ยืนมองไปก็น้ำลายไหลไป โอ้ยผัก แซ่บอีหลี
ยี่สิบบาทก็อิ่มได้
มาซื้อทุกวันยังไม่รู้จักชื่อแม่ค้าเลย
อ๋อ
แม่ค้าชื่ออะไรนะ ไม่กล้าบอกอีก อืมส้มตำซาเล้งส้มตำซาเล้งมีลูกชิ้นด้วยมีลูกชิ้นด้วยเห็นไหมแล้วก็มีขนมจีนน้ำยาน้ำยาเนี่ยได้สูตรมาจากอยุธยารับรองว่าอร่อยเวอร์
โอ้ยหนอ
ส้มตำนี่แซ่บเวอร์ขนมจีนก็อร่อยเวอร์ลูกชิ้นก็ถูกใจนะเป็นลูกชิ้นของซีพีหรือเปล่าเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเราเลือกแต่สิ่งดีๆมาให้ลูกค้า บางคนเห็นว่าเออร้านแบบนี้จะอร่อยถูกปากไหมอยากจะบอกว่าเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว สำหรับใครที่ไม่เคยมาซื้อมาชิมก็ลองมาซื้อมาชิมดูรับรองอะว่าไม่ผิดหวัง อืม เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำตาลมาเอาส้มตำกับตำแตง
จ้าขอบคุณค่ะ
เอ้ ย หน้าตาแม่ค้าสวยอย่างเงี้ย ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อยไหน นี่ชูส้มตำเออสี่สิบบาทค่ะเยอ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 ะ